การ setup กล้อง เข้ากับมือถือนะครับ โดยมากก็จะคล้ายกันในแต่ละยี่ห้อ ตัวนี้ ยี่ห้อ อะไรจำ ไม่ได้นะครับ เขียนว่า เดี๋ยวดูในแอปก่อนแล้วกันนะครับ ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ครับ แอปตัวนี้นะครับ เขียนว่า Yoosee ประมาณนี้ครับ ทีนี้ เบื้องต้น การเริ่มต้นกับกล้องนะครับ เราก็ โดยมากกล้องจะมี QR code ลักษณะนี้นะครับ การเริ่มต้นเราก็อาจจะ ใช้กล้องถ่าย เพื่อให้โชว์ว่า มันเป็นอะไร ซึ่งถ้าเป็น กล้องของตระกูล Apple อาจจะขึ้นลิงก์ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Android เราอาจจะไปพึ่งพาความสามารถของ Line ก็ได้นะครับ ที่ Line จะมี กล้องเหมือนกัน สังเกตไหมครับ พอเราเปิด Line ขึ้นมาสแกนที่ QR code จะมีลิงก์ กดลิงก์เข้าไปเลยครับ ที่ลิงก์ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ ดาวน์โหลดได้ ขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อของกล้องนะครับ ถ้าเป็น ยี่ห้อดังๆ ยี่ห้อที่คนใช้มาก ในเมืองไทยก็มีอย่างเช่น Hikvision หรือ EZVIZ พวกนี้เข้าไปดาวน์โหลด โดยตรงเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้จัก ว่ากล้องนั้นยี่ห้ออะไรใช้แอปพลิเคชันอะไร เราก็ ใช้สแกน QR code เอา หรือถ้ายังเป็นของใหม่อยู่ จะมีคู่มือทำตามคู่มือเลยก็ได้ครับ เมื่อเราได้ แอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ ถ้าเรายัง ไม่เป็นสมาชิกของเขา เราต้องเข้าไปสมัครก่อนนะครับ ตัวนี้เนื่องจาก สมัครแล้วก็เลยไม่ต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้สมัคร เราก็สามารถสมัครได้กับ เบอร์มือถือหรืออีเมล address ก็ได้นะครับ สำหรับกล้องยี่ห้อนี้ เมื่อเรา เริ่มต้นสมัครเขาจะให้เราใส่ password มีหลายระดับนะครับ บางยี่ห้อก็ใช้ password ระดับสูง ซึ่ง เข้าใจยาก ต้องมีตัวเลขต้องมีอักขระพิเศษ ต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่ แต่สำหรับยี่ห้อนี้ไม่ต้องนะครับ ยี่ห้อนี้ต้องการตัวเลขกับตัวอักษร ครับ ประมาณ 8 ตัวอักษรเท่านั้น ถ้ามีแต่ตัวเลขอย่างเดียวก็ไม่ยอมนะครับ ต้องมีตัวอักษรด้วย ถ้ามีตัวอักษรอย่างเดียวก็ไม่ยอมนะครับ ต้องมีตัวเลขด้วย เมื่อตั้งเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มต้นกันเลยครับ นะครับ มันจะมี บอกให้เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ แล้วก็กดเพิ่ม นะครับ ทีนี้เราก็สแกนไปที่ QR code นะครับ เขาจะมีคำแนะนำบอกว่า 1 เปิดอุปกรณ์ก็หมายถึงให้เราเสียบปลั๊ก เราก็เสียบปลั๊ก ขั้นตอนที่ 2 รอการเชื่อมต่อนะครับ อุปกรณ์จะส่งเสียงเตือน ไฟแสดงสถานะ อุปกรณ์จะกระพริบ มีเสียงเตือนแล้วครับ เมื่อมีเสียงเตือนแล้วให้คลิกติ๊กในช่องนี้นะครับ เพื่อจะได้กดขั้นตอนถัดไป นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ในที่นี้เรามีหลายอุปกรณ์หลายตัว แต่ว่า ในระหว่างที่เราทำ ถ้า มือถือเราเชื่อมต่ออยู่กับ Wi-Fi ตัวไหน เราก็ ใช้ Wi-Fi ตัวนั้นเป็นตัวทำนะครับ อีกประการหนึ่ง อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่เชื่อมต่อ Wi-Fi เช่นปรินเตอร์ หรือกล้องอะไรพวกนี้ ถ้าเราเลือกได้ให้เราเลือกเป็น คลื่นระบบ 2.4 GHz ก่อนนะครับ เพราะ บางอุปกรณ์ยังไม่รับคลื่นในระบบ 5 GHz นะครับ ตอนนี้เรา เชื่อมต่อแล้วเราก็กด ขั้นตอนถัดไป นะครับเขาก็จะโชว์มาว่าเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เรากดเชื่อมต่อ ใช้เวลานิดนึงครับ ในระหว่างที่รอเราคุยเรื่องเกี่ยวกับการ ดูวิดีโอย้อนหลัง การดูวิดีโอย้อนหลังของกล้องนะครับ กล้องลักษณะนี้ สามารถที่จะใส่ memory นะครับเป็น memory ขนาดเล็กเป็น micro SD นะครับ ในตัวกล้องสำหรับตัวนี้
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
นะครับก็จะบอกเรานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Memory ต้องเปิด
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วด้านในจะมี ช่องให้เราเสียบ Memory เข้าไปนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นการ บันทึกข้อมูลในลักษณะของ Cloud นะครับ Cloud นี่จะเป็นบริการที่เราสามารถเช่าใช้ได้นะครับ คิดว่าปัจจุบันนี้กล้องที่มีคุณภาพ หลายๆตัว ก็ให้บริการตรงนี้แต่เสียเงินนะครับเป็นการเช่าใช้เป็นรายปี รายเดือนแล้วแต่นะครับ โอเคเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเรามาดูต่อนะครับ กล้องลักษณะนี้เขาก็จะมี ให้เราได้เลือกว่า จะใช้ชื่อของกล้องตัวนี้ว่าอะไรเพราะเราสามารถติดกล้อง ลักษณะนี้ได้หลายตัว ในแอปพลิเคชันเดียวกันนะครับ นี่เขามีให้เลือกเช่นโรงรถคลังสินค้าบ้าน อะไรแบบนี้นะครับเราก็เลือกสักหนึ่งชื่อหรือตั้งเองก็ได้นะครับ แล้วเรากดตกลงเข้าไป นะครับตอนนี้ กล้องก็มาแล้วนะครับ ภาพมาแล้วภาพมาแล้วเนี่ยนะครับ หมุนดู รอบๆ เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการใช้งานค่อยเอาไป ค่อยศึกษาเข้าไปด้านในนะครับไม่ยากมาก